สบายดี สวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแคปากเซนะพี่น้อง วันนี้สาวแคปากเซกะหิวข้าวแห้งๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็รอเขาเจ้าเอิ้นเอาของกินอยู่เนาะ ว่าสิเป็นอีหยังแนวกินน่ะ ก็ถ้าเบิ่งถ้าลุ้น แต่ว่าสาวแคก็บ่ได้ไปเอาแล้วพี่น้อง เพราะว่าบ่กล้าอัดเนาะ เพราะว่าคนก็หลาย
ผัดเผ็ดหมู
เดี๋ยวถ้าลุ้นนำกันว่าสิเป็นหยัง ให้บ่าวทุ่งเดาว่าเป็นหยังเนาะพี่น้อง ว่าสิถืกอยู่บ่
ผัดเผ็ดหมูพี่น้อง
ผัดเผ็ดหมูเนาะ แต่ว่าสาวแคว่า
หมูป่า
บ่นะ เอาว่าเกี่ยวของแห้งหรือว่าของเปียกหั้นนะ หรือว่าเป็นน้ำซุปมีหยังหั้นนะ อ่ะ เดา
เพราะว่าของแห้ง
ป้านี่ว่าของแห้งเนาะ ปูว่าของแห้ง
บ่แห้งก็ได้ข้าวเหนียว
ย่าเด้ว่าอีหยัง
ข้าวเหนียวมันสิมีน้ำ
โอ้ย <laughs> บางทีก็ข้าวหุงบ้างเนาะ บ่าวทุ่งเป็นอีหยัง
ข้าวหุงก็แห้งคือกันนั่นแหละ
บ่าวทุ่งว่าเป็นอาหารแบบมีน้ำเนาะ สาวแคว่านะ สิเป็นอาหารแห้ง เพราะว่าช่วงหลายมื้อนี่แบบได้กินแต่อาหารแห้งๆ หั้นนะ สิเป็นผัดเป็นหยังเนาะ
ไปได้ปิ้งมา
บางทีก็ปิ้งปลาดุกบ้าง บางทีก็กุนเชียงบ้างเนาะ คือบางคืนนี่ แต่ว่าสาวแคว่าอาจสิเป็นอาหารแห้ง ถ้าลุ้นนำกันเลยพี่น้อง อยากฮู้แม่นบ่ เดี๋ยวเพิ่นไปเอาเลยเนาะ ตอนนี้ก็เขาเอิ้นไปเอาแล้วล่ะ ลุ้นนำกันเลยพี่น้อง เด่นๆ ผู้ใดสิถืกเนาะ อัน ถ้าว่าบ่าวทุ่งผิดก็สิมีการลงโทษเนาะ ว่าลงโทษแบบใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกัน <laughs> เด่นๆ หิวอะไรพี่น้อง มาลุ้นนำกันเลยว่าสิเป็นของแห้งหรือของเปียกเนาะ <laughs> แม่นยังได้เขียวๆ หั่นเนาะ อุ้ย เห็นหมากแตงพี่น้อง เห็นหมากแตง
ป่นบักเขือ
นาน ป่นกับของเป็นหนามเนาะ โอ้ย สาวแคผิดเลยซะนะ <laughs> อาแกนะ อุ้ย มื้อนี้สิมีนมบำรุง มีนมพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหมากไม้ มีนม นี่ ได้แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวแคเบิ่งก่อนจักโมงแล้ว เห็นบ่พี่น้อง 8 โมง 27 นาที นี่ฮะก็สิได้เวลากินข้าวป่นบักเขือ ก็สิมีบักแตงผักของหาเนาะ กับแกล้มก็สิมีนม โอ้ย เดี๋ยวสาวแคก็ไปล้างมือกันก่อนพี่น้องตอน เดี๋ยวก็มากินนำกันนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าอาหารก็บ่ได้ว่าแบบเป็นหนามเกินไปเนาะ มันเป็นป่นพี่น้อง ว้าว กับข้าวน่ากินมากพี่น้อง ป่นนี่สาวแคมักเลย ป่นมะเขือนี่ อันนี้เทของข่อยน้ำเทใส่นำกันเลย กินนำกันเลย อันนี้สิเป็นข้าวเหนียวพี่น้อง บ่แม่นข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะ ข้าวเหนียวมันก็เย็นแหละเนาะ เพราะว่า
ถุงเดียวเป็นหยัง
สองถุงมันจังสิขุยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นหมากแตงผักของเฮาเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันแซ่บๆ นำกันมื้อนี้
มาเดี๋ยวนะ ครับ
เด้อเด้อ ลองมือเลยเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ของแซ่บแล้วนี่ ของแซ่บ
เห็นหน้าพี่น้อง มามา วันนี้ก็แบบมาหน้าสดๆ นะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากักโตก็บ่ได้แต่งหน้าแต่งตานั่นล่ะ ก็อย่าฟ้าวตกใจเด้อพี่น้องว่าผีหลอก
เด้อพี่น้องเด้อ
มามาแซ่บๆ นำกันมื้อนี้
เห็นคำใหญ่ที่จะเป็นอย่างนะ
คำหยอดก็แซ่บ
โอ้ยเขาจะเอาไปคืนฮะ เด้เอาไปเกินมาจาก
อยากกินเป็นกลุ่มน้ำกันหลายคนอยู่เนาะจะมันแสบแต่ว่า ก็ เขาจะเอาให้นั่งห่างๆกัน
เอาวะ ได้วะผมเนี่ย
โอ้มึงต้องมาไก่กู
มาทุกมากินหอมแดง กินข้าวกับหยังก็จะมีหอมแดง
ยำคือห่างแตกไปแล้ว
เดี๋ยวบักแตงสิคุยปนให้พี่น้องเลย <laughs> อันนี้ก็บ่แม่นเป็นกระโตกเด้อพี่น้องบ่แม่นผ้าขาวอันนี้ก็สิเป็นกระเป๋าเครื่อง <laughs> ยันพี่น้องบ่เห็นเนาะก็เลยให้ตั้งขึ้นให้พี่น้องได้เห็นนำกันแต่ก็บ่เห็นกับข้าวยังก็บ่เป็นหยังเนาะก็ ยังว่าได้เห็นกองข้าวเนาะมา กะขอโทษพี่น้อง FC สุขุทุกคนหลายๆเด้อสแขกกับได้ลงคลิปมา3วันนะพี่น้อง FC ก็ถามมาเป็นหยังสแขกคือบ่ลงคลิปมาหลายวัน เพราะว่า บางครั้งก็บ่มีเงินเติมเนี่ยพี่น้องเพราะว่ากักโตเฮาก็ บางครั้งเฮาก็ได้ซื้อกินแน่เนาะแบบซื้อกินแบบเป็นสมเป็นหยังหั้นนะอยากกิน บัดนี้งบเฮาก็บ่มีงบเฮามีน้อยพี่น้อง ขนาดมายังเอาเงินเขาเจ้ามาเลยเนาะก็เลย แล้วแค่บ่ได้ซื้อเติมบัตรเนาะ ถ้าเติมบ่อยๆก็ บ่มีเงินเมื่อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเมื่อหอนน้องกุ้งเลยสิบ่มีเงินซื้อนมซื้อข้าวให้ลูกเนาะ เดือนเล็กๆน้อยๆก็เก็บไปให้ลูก แต่อันใดสิเงินแบบซื้อน้ำหมอกน้ำมันลงหน้าซื้อปุ๋ยซื้อหยังเนาะพี่น้อง ถือว่าลงทุนหลายอยู่
ไม่พัก
เขาจะฮักสิมี
อืม
ดีแต่ว่าช่วงใช้ฝ่าฝนนี่ก็น่าสิทาสักแค่แหละพี่น้องเพราะว่าทาสักแค่กักโตแล้วเมื่อบานก็น่าสิฝนตกเนาะก็พอดีได้กะเลย แต่ว่า เห็นซอปโปหรือว่า สาวอันนั้นอยู่สวรรณเขตเพิ่นก็ได้กะเลยเนาะพี่น้องเนาะ แสดงว่าฟังผลฝนตกแล้ว แถวสวรรค์เจ้า บัดแถวเฮาคือบ่ตกเนาะ กลางคืนก็คือฝนสิตกอยู่คู่มื้อพี่น้อง จะแม่นฟ้าฮ้องจะแม่นอิหยังต่อหยัง แต่ก็บ่ตก
เมื่อเราไปเอาน้ำหนาวกันมา
ข้าวป่นใส่หมู
น่าสิป่นใส่หมูพี่น้อง เพราะว่าเห็นแต่ตอนหมูสับ
บ่
แซ่บแซ่บ
เขากินบ่ผ่าน
สาวแคกินกับหยังก็แซ่บหมดตอนนี้ก็เจริญอาหารพี่น้อง กินกับหยังก็แซ่บ ปู่กับย่าเรากล่องหนึ่งกินข้าวสองคนบ่หมดเด้พี่น้องสาวแคกล่องหนึ่งนี่บ่เหลือ
อืม
กินข้าวเก่งแฮง แต่ว่าช่วงนี้เนาะในเฟซในหยังสาวแคหั้นบ่ค่อยสิเห็นแบบ รูปภาพใหม่ๆดอกเอาแต่รูปภาพเก่าๆที่แบบหุ่นเซ็กซี่หั้น <laughs> ช่วงนี้มันอ้วนเนี่ยบ่มีพี่น้องบ่โพสต์ลง
นี่ก็เป็นหมู
เออเดี๋ยวนี้เป็นหมูละ <laughs> หมูกับหมูน่ารักนะ
หมูกับหมูจีดนะ
หมูจีเราไปตะเบิงเด้อ
หมูอ้วนแล้วน่ารักกว่าเนาะหมูจีดนะบ่เป็นตาเบิงเนาะพี่น้องพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อถามว่าหมูอ้วนกับหมูแบบหมูดังแหลมหั่น
อ้าวเออ
อันใดเป็นตาฮักกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์มาบอกซะแค่นั้นอยากรู้ว่า บ่ทุ่งว่าหมูดังจีดหั่นมันสิน่ารักกว่านะ แต่แค่ว่าหมูอ้วนได้น่ารัก แต่ว่าผู้ใหญ่อ้วนบ่ปานใดนะพี่น้องเด็กน้อยอ้วนน่ะเป็นตาฮักหลาย เป็นคนจำบ่เป็นมักคุยคุยมันจังสิแซ่บ เดี๋ยวข้าวกล่องหนึงนี่ฮะสิหมดหรือบ่หมดเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งข้าวส้มนำกันเด้อพี่น้อง
เอา มันกินไหนอยู่หัวแก้ซื่อๆ
ยาละอาหารพี่น้องยานบ่อิ่มพุ่นนะ
บ่อยากมันเสีย
จะเลิศอาหารหลายเนาะอ่ะใส่ลงไปอีก
ว้า
พี่น้องซะแค่กินหมดเลยเนาะข้าวเหนียวของซะแค่เห็นบ่
บ่ได้หยิบมา
แต่ว่าของมาทุ่งเหลือน้อยหนึงเนาะ
เห็นจะตากอยู่ก็เลยบ่หยิบมา
แซ่บหลายพี่น้อง หมดล่ะ
เขาจานเอาทีมหนนะเขาเรือหนน่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็สิเอาข้าวไปตากไว้พี่น้อง
เขาบอกให้หยิบสอง
นี่ก็เอามาถิ่มขยะอันนี้ก็ตากเนาะ
เอาว่าที่เขาค่ะ
นี่แหละของข่อยเหลือสำในของผัวข่อยเหลือของข่อยบ่เหลือ อ่ะออกให้นะ
กูก็บ่ได้ให้กัน
ผม กินเก่งแห้งพี่น้อง จะเฮ็ดใจว่าสิกินให้น้อยลงที่สุดกะ มันก็บ่อิ่มจักเทื่อนะพี่น้อง ขนาดว่าหมดกล่องก็ยังแบบบ่อิ่มปานใดนะแต่ว่าก็ออกไปซื่อๆดอก อันนี้ตากไว้ให้หมูไหมเนาะ ให้หมูให้เป็ดให้ไก่อยู่บ้านสิได้มันพี่น้อง ได้ๆเลยเด้ เพราะว่าข้าวมันเหลือหลาย เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้าวแห้งแล้วได้หลายสำใดแหละพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง เพราะว่ายังบ่ทันเบิดได้พี่น้อง นี่อันนี้อยู่นอกเนาะอยู่ในอีกว่าสิสำใดนี่มีแต่ข้าวแห้งพี่น้องเห็นบ่ โอ้ แล้วก็ไปแซ่ให้หมูหรือว่าให้เป็ดไก่เนาะหมูหมาเป็ดไก่นั่นแหละเดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่ในห้องก็ได้พี่น้อง นี่ภายในห้อง นี่พี่น้องโอ้ ได้อยู่กระสอบหนึ่งเนาะรวมกัน หลายอีดี ป๊อดที่อาหารแห้งพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วแถมมากินนมบำรุงอีก <laughs>
ยังไม่เขียนอีกเหรอ
ยังบ่ทันเต็มกระเพาะอยู่เฮ็ดแนวใดวะนี่พี่น้อง <laughs> กินเก่งอีดีบ่ โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้สักแค่ก็ขอจบคลิปเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมากพาพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆนำกัน ก็สิขอจบคลิปถ้าไผมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสักแคมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามนำที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวแคปากเซขอกล่าวคำว่าสบายดีถ้าได้กักตัวออกสาวแคก็สิมีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งหลายคลิปอยู่เนาะพี่น้องเนาะเด้อว่าสวงเฮ็ดหน้าสวงอิหยังก็ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวแคปากเซโพสต์ลงเรื่อยๆเนาะ